ปริมาณน้ำที่ไหลผ่าน5แยกลาดพร้าวเข้าถนนพหลโยธินจนถึงขณะนี้เพิ่มสูงขึ้นมาก และยังมุ่งหน้าไปยังสี่แยกกำแพงเพชรถึงบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางซื่อเต็มช่องทางจราจรและจะมุ่งหน้าไปทางสะพานควาย โดยระดับน้ำสูงเฉลี่ยประมาณ 10 เซนติเมตร ตั้งแต่ด้านหน้าธนาคารทหารไทยระดับน้ำสูงถึง 40 เซนติเมตรท่วมฟุตบาทไปตลอดทางส่วนถนนฝั่งตรงข้ามระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันแต่ก็มีบางจุดที่เป็นลักษณะของน้ำท่วมพื้นผิวจราจร โดยบริเวณด้านหน้าตลาดนัดสวนจตุจักรเป็นจุดที่น้ำท่วมมากที่สุดและน้ำบางส่วนยังได้เอ่อขึ้นมาตามท่อเข้าไปภายในตลาดนัดสวนจตุจักรด้วย ส่งผลให้ทางตลาดนัดใช้เครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกบริเวณประตู 18 และทำให้ตลาดแห่งนี้ต้องประกาศปิด ขณะที่เส้นทางน้ำที่ไหลผ่านไปยังถนนลาดพร้าวด้านหน้าห้างยูเนียนมอลล์ก็ไหลข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวเลยไปถึงบริเวณแยกภาวนาทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกโดยระดับน้ำสูงถึง 50 เซนติเมตร ส่วนฝั่งถนนรัชดาภิเษกน้ำท่วมถึงบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางซื่อก่อนถึงโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค และแม้น้ำจะยังไม่ท่วมข้ามเชิงสะพานแต่ก็พบว่าฝั่งตรงข้ามโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คเริ่มมีน้ำผุดมาจากท่อระบายน้ำแล้วซึ่งตรงจุดนี้แม้มีการประกาศปิดเส้นทางการจราจรแต่ก็ยังพบว่ามีรถสัญจรเข้าออกตำรวจจึงต้องการให้ประชาชนช่วยปฏิบัติตามคำแนะนำส่วนเรื่องของทรัพย์สินที่เกรงว่าอาจจะถูกขโมยนั้นทางตำรวจได้จัดสายตรวจดูแลในเรื่องนี้แล้ว
ให้ทั้งตำรวจสายตรวจ ฝ่ายป้องกันปราบปรามฝ่ายสืบสวนแล้วก็ฝ่ายจราจร สนธิกำลังกันทั้ง3ฝ่ายนะทั้งรวมทั้งธุรการด้วยนะครับช่วยกันออกตรวจทั้งที่รถที่จอดบนโทเว จอดบนสะพานข้ามแยกทั้งหลายนะครับที่จอดหนีน้ำกันก็จะให้ออกตรวจ เพื่อป้องกันเหตุเรื่องการ งัดรถหรือว่าทุบกระจกรถเรื่องงัดเอาเข้าของในรถอย่างเงี้ยครับส่วนบ้านเรือนตอนนี้ยังในพื้นที่ น้ำยังท่วมไม่สูงชาวบ้านก็ยังอยู่ในบ้านอยู่ก็ยังอาจจะยังไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องการก็งัดบ้านอย่างนี้นะครับผมแต่ก็มีตำรวจออกตรวจอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม
นอกจากรถของทางตำรวจและทหารที่คอยอำนวยความสะดวกในการขนส่งลำเลียงประชาชนในพื้นที่แล้วยังพบว่ามีอาสาสมัครกลุ่มคาวาซากิดีแทรคเกอร์ไทยแลนด์ที่นำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่ลุยน้ำได้กว่า 40 คันมาให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
นี่เป็นสมาชิกของกลุ่ม Kawasaki D-Tracker Thailand นะครับที่รวมตัวกันมาเพื่อจิตอาสานะครับสำหรับ รับส่งนะครับผู้ที่เดือดร้อนจากเรื่องของภาวะน้ำท่วมนะครับเข้าซอยเนื่องจากว่า รถ D-Tracker หรือว่า KLX ตัวนี้เป็นรถถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นพวกออฟโรดเบอร์ four wheel นะครับสามารถที่ลุยค่อนข้างจะได้ดีนะครับเพราะนั้นก็เลยรวมตัวรวมกลุ่มกันมานะครับเพื่อที่จะรับส่งนะครับผู้คนที่เข้า ซอยหรือออกซอยนะครับในช่วงที่นะโดนภาวะน้ำท่วมตรงนี้ครับ
สำหรับปริมาณน้ำทางฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าไปแยกสุทธิสาร ระดับน้ำที่เคยท่วมถึงหน้าไทยรัฐ วันนี้อยู่เลยด้านหน้ามหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นและฝั่งตรงข้ามก็เลยไปประมาณ 200 เมตรเท่านั้น เนื่องจากน้ำไหลไปทางด้านถนนพหลโยธินมากกว่า นอกจากนี้ยังเป็นเพราะมีการเร่งสูบระบายน้ำลงคลองบางซื่อส่งผลทำให้ระดับน้ำในคลองบางซื่อสูงขึ้นมากและเข้าท่วมชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองแล้ว อัศนัยปัญญามาง Voice TV รายงาน